ฉันเกิดมาไม่สวย ผิดด้วยรือ ปราณี จันทรัตน์ จำเนียนการผ่านมาก็หลายปี ยังไม่ได้เขียนอะไรเป็นเรื่องเป็นราว ทั้งๆที่ผู้เขียนเคยปวารณาตัวกับพระเดชพระคุณพระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ซึ่งขณะนั้นท่านมีสมณศักดิ์เป็นพระราชสุทธิยานมงคล เมื่อครั้งไปให้ท่านรักษาโรคประหลาด ซึ่งเคยพิมพ์ในหนังสือกฎแห่งกรรมธรรมปฏิบัติเล่มที่10เรื่อง ผู้ใหญ่ก็ดื้อ ว่าจะเอาเรื่องของหลวงพ่อไปเขียนให้ชื่อเสียงหลวงพ่อและวัดอัมพวันดังไปทั่วโลกเลย ขณะที่พูดนั้นกำลังป่วยหนัก อาจเพ้อไปด้วยฤทธิ์ไข้ก็เป็นได้ ปีใหม่ 2549 เกิดอยากทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาบ้าง จึงได้ย้อนเอาของเก่ามาเล่าใหม่ เพราะเป็นเรื่องสืบเนื่องกันกับผู้ใหญ่ก็ดื้อ เรื่องบางเรื่องอาจสายไปสำหรับบางคน หรืออาจไม่สายสำหรับคนทั่วไป หากมีผลดีอยู่บ้าง ขอยกให้กับความตั้งใจเดิมก็แล้วกัน ผู้เขียนยังจำติดในตา วันนั้นเป็นวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2538 เวลาสายมากแล้ว ท่ามกลางผู้คนพลุกพล่าน เพราะมีผู้ไปไถ่ชีวิตโคกระบือ นายเต้ยเดินมากระซิบข้างหูว่า คุณแม่ไปดูอะไรกับลูกหน่อย ก็เดินตามลูกไป เพื่อให้เห็นว่ามีสิ่งมหัศจรรย์อะไร เพราะดูลูกชายเขามีท่าทางตื่นเต้นมาก ไปถึงแล้วผู้เขียนถึงกับอึ้งและงงงัน เมื่อเห็นควายตัวเมียตัวหนึ่ง ยืนร้องไห้แบบนิ่งๆเงียบๆ น้ำตาไหลเป็นทางสองแก้ม และอุปทานว่ามันสะอื้นด้วย ดูมันจะเจียมตัวเจียมใจว่า โวยวายไปก็คงไร้ประโยชน์ ผู้เขียนกับลูกต้องค้นหาความจริงกัน เจ้าหน้าที่ที่เล่าให้ฟังว่า ควายตัวนี้ตอนเช้ามีผู้จองแล้ว ตีตราจองไว้บนตัวควาย ตกสายผู้จองไปเห็นตัวอื่นสวยกว่า เขาจึงแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าตัวนี้ไม่สวย ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ขอเลือกตัวนั้นก็แล้วกัน พลางชี้ไปที่ควายสาวอีกตัว ซึ่งบนคอของมันมีพวงมาลัยหอมกรุ่นไปด้วยน้ำปรุง พร้อมมีตราประทับแสดงการจองแล้ว ผู้เขียนพินิจและมองในตาของควายสาวตัวนั้น ดูมันกำลังกระหยิ่ม เหมือนจะบอกว่า เห็นไหม ฉันสวยกว่า จึงรอดตายจากการถูกฆ่า มันรู้สึกกระทบใจผู้เขียนอย่างรุนแรง อยากจะช่วยให้มันพ้นจากการถูกฆ่า ทั้งที่วันนี้ครอบครัวของผู้เขียนไถ่ชีวิตโคหนึ่งตัวและกระบือหนึ่งตัว และในท้องของสัตว์ทั้งสองตัว มีลูกอีกตัวละหนึ่ง รวมเป็น4ชีวิต ประกอบกับเงินที่ตั้งใจจะทำบุญในวันนั้น ก็มีเหลือไม่พอที่จะไถ่ชีวิตกระบือเพิ่มได้อีกสักหนึ่งตัว แต่ความเป็นจริง2ชีวิต เพราะมันมีลูกในท้องอีกหนึ่งชีวิต ปรึกษากับสามีและลูกว่าจะทำอย่างไรดี ผู้เขียนตรงไปถามอาจารย์รุ่นน้องท่านหนึ่ง คืออาจารย์สุวิมลภัทรกำพล ซึ่งไปกับครอบครัวของท่าน คือคุณสกุลชัย และบุตรสาว เด็กหญิงพิมพิดา อายุ8ขวบเศษ ถักผมเปียสวยงามสมวัย และเด็กชายสุรพัชระ วัย4ขวบครึ่ง กำลังน่ารักทั้งคู่ ชวนครอบครัวของคุณเล็กให้เธอมาดูควายตัวนั้น และปรึกษาเชิงหารือว่า เราสองครอบครัวจะไถ่ชีวิตอีกสัก2ชีวิตดีไหม พี่มีเงินไม่พอ ครอบครัวภัทรกำพลตอบพร้อมกัน ทั้งคุณโหนกและคุณเล็กว่า เอาสิพี่ เราจะช่วย เป็นอันว่าวันนั้นควายตัวไม่สวยตัวนั้น พร้อมลูกในท้องรอดตายอย่างหวุดหวิด ต้องขอบคุณนายเต้ยที่เป็นคนช่างสังเกต มิฉะนั้นมันคงลอดสายตาไปแล้ว เรื่องความไม่สวยยังไม่หมดแค่นี้ ผู้เขียนเพิ่งทราบจากอาจารย์สุจีนภูลสวัสดิ์ โต้โผใหญ่ในวันนั้นภายหลังว่า ยังมีควายตัวเมียเหมือนกันแต่ไม่สวย คือขาเก เขากุด เพราะความขี้เหร่ ใครๆก็ไม่เลือกมัน มันร้องไห้แบบหมดอาลัยตายอยาก ทอดกายทรุดลงกับดิน แม้เจ้าหน้าที่เข้าไปฉุดมันก็ไม่ยอมลุกขึ้น ดวงตาของมันหม่นหมอง ดูเหมือนจะตั้งคำถามกับผู้ที่พบเห็นวันนั้นว่า ฉันเกิดมาไม่สวย ผิดด้วยหรือ แต่พอมีผู้ใจบุญนำพวงมาลัยดาวเรืองมาคล้องคอ พรมน้ำปรุงให้ มันกลับลุกขึ้นอย่างดีใจ และเริงร่าขึ้นทันใด หากพูดได้ มันคงพูดว่า ขอบคุณนะคะเจ้านายที่เมตตา กรุณาต่อสัตว์ขี้เหร่อย่างฉัน แล้วมันมองไปรอบๆตัว เห็นเพื่อนๆมีมาลัยคล้องคอ และตราประทับบนตัว แสดงถึงการปลดปล่อยให้มีชีวิตอยู่ในโลกนี้อีกวาระหนึ่ง และพ้นจากการถูกฆ่าในวันนั้น เหมือนจะบอกว่า เห็นไหม แม้จะขี้เหร่อย่างฉัน ก็ยังมีท่านผู้มีน้ำใจงาม น้ำใจประเสริฐ มาไถ่ชีวิตให้เหมือนกัน แล้วดูมันทำท่ายืดเสียด้วย จากการแนะนำชักชวนสร้างกุศลด้วยวิธีไถ่ชีวิตให้กับโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์ ตำบลหัวรอ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2538 ของอาจารย์สุจินต์ และอาจารย์สมพรภูลสวัสดิ์ มีผู้ร่วมเจตนารมณ์ในครั้งนั้นหลายท่าน อาทิ ท่านผู้อำนวยการหวั่นจุลมุน อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตาราม ขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งอยู่ที่โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย พร้อมบุตร เด็กชายเปรม ครอบครัวของผู้เขียนมี3คน นายรุ่งโรจน์และนายจตุพรจันทรัตน์ และครอบครัวของคุณเล็ก4คน และยังมีอีกหลายท่าน ทั้งครู อาจารย์ และผู้ปกครองในโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตาราม เชิงสะพานพระปิ่นเกล้า หากหลงลืมท่านใด ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะนานมากถึง10ปีแล้ว ประกอบกับผู้เขียนเอง หลังจากลาออกจากราชการแล้ว เมื่อวันที่1ตุลาคม 2538 และกลางปี 2541 ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ สมองไม่ค่อยแล่นเหมือนก่อน ทำให้งดภารกิจไปหลายประการ ขณะนี้บุญยังมีอยู่ จึงได้มีการรักษาแบบพิเศษที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน สมองเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับ จำอะไรอะไรได้ แม้กระทั่งเขียนบทประพันธ์ ซึ่งผู้เขียนชอบมากได้อีกวาระหนึ่ง ท้ายที่สุด ผู้เขียนขอขอบพระคุณอาจารย์สุจินต์ อาจารย์สมภา ที่แนะนำให้ผู้เขียนได้มีโอกาสสร้างมหากุศลในครั้งนั้น ขอให้อาจารย์ทั้งสองได้เป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตชาติ ขอให้ผู้ร่วมเจตนารมณ์ของอาจารย์ทุกๆท่าน มีบุญกุศลติดตัวไปสู่ปรภพ และพ้นจากวิบากกรรมทุกประการ